สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจพระเครื่อง3มิตินะครับ วันนี้นะครับพบกับรายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะนำเสนอราคาพระนะครับ ในปัจจุบันนะครับ มีการเล่นหาเปลี่ยนมือเท่าไหร่นะครับ ยังไงคงคอนเซปต์ไว้ว่าพระขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยนะครับนะ ราคาจบกันที่ความพอใจ วันนี้จะมีพระหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญรุ่นทรัพย์เหลือล้นครับปี 2534 ครับเนื้อทองแดงรมดำครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่700จนถึง 1,200 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหล่อฉลุหลังหัวเสือนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี 2535 เนื้อนวะโลหะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่400จนถึง800 บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญจำปีเล็กท้าวเวสสุวรรณครับพิมพ์หน้าเทพรุ่นสีรุ่งเรืองหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับปี 2562 เนื้อเงินลงยาแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,000 จนถึง 3,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับรุ่นมีทรัพย์เหลือล้นครับออกวัดจุฬามณีปี 2562 ครับเนื้อเงินลงยาแดงครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 4,000 จนถึง 6,000 บาทครับรายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับเป็นชุดกรรมการปี 2562 ครับเนื้อทองแดงลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 3,000 จนถึง 6,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหล่อเจ้าสัวครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นแรกปี 2535 เนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่ศรีหน้าแก่ปี 2519 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 7,000 จนถึง 12,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญไข่รุ่นแรกหลวงปู่ศรีมั่นเทพอินโทวัดห้วยลาดปี 2509 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 800 จนถึง 1,500 บาทครับรายการต่อไปครับพระปิดตาข้าวต้มมัดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปี 2517 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 800 จนถึง 1,200 บาทครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับวัดพระพลาชัยปี 2514 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,200 บาทจนถึง 2,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่เพจพระเครื่อง3มิติเรานำมาเสนอกันนะครับอาจจะถูกใจใครหลายๆท่านนะครับส่วนใครอยากได้พระหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไหร่เพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube พระเครื่อง3มิติและเพจพระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องกราบขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ